EnviTopics เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ EnviTopics กับผม pthansatith พนิพักดีครับ วันนี้ก็คงจะเป็น อี พี สุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้ หกสิบหก ป่ะ หรือ หกสิบเจ็ด แล้วนะ เอ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ <laughs> หลงปีหลงวันแล้วนะครับ ก็เป็น อี พี สุดท้ายแหละนะฮะ เพราะว่าลงวันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์ก็เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด พอดี ก็เป็นวันส่งท้ายปีนะครับ ก็ถือโอกาสนี้ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกท่านทุกฟังนะครับ แล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีนะครับ เป็นถึงปีถัดไปนะครับ วันพรุ่งนี้นั่นแหละ ขอให้เป็นปีที่ดี แล้วก็เริ่มต้นปีด้วยสิ่งที่ดีๆนะครับ อย่างเช่นการมาฟังพอดแคสต์ในวันนี้ <laughs> คิดสิ่งใดก็สมปรารถนานะครับ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง อายุยืนยืนนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเลยนะครับ โอเคมาเข้าหัวข้อกันในวันนี้ วันนี้นะครับก็เลยเตรียม เอ่อ เป็นเกี่ยวกับอนาคตในอันใกล้นี้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับพรบอากาศสะอาดนั่นเอง ก็เป็นข่าวจาก บี บี ซี News Thai นะครับ หก เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับร่างพรบอากาศสะอาด กับ หก ร่างกฎหมายที่มุ่งแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า อี พี ก่อนนี้เราคุยกันเรื่องเกี่ยวกับแนวทางการแก้ฝุ่นที่เสนอโดยกระทรวงพาณิชย์ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าร่างพรบกับร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยจะมีอันไหนที่มีความใกล้เคียงกันหรือว่าเกี่ยวข้องกันบ้างนะครับ เอามาลองดูกันครับ บทความนี้ก็ลงไว้วันที่ สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า กลายเป็นปัญหาสำคัญที่คนไทยหลายคนในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมทั้งหลายจังหวัดในภาคเหนือ ต้องเผชิญทุกปีนับตั้งแต่ในช่วงฤดูหนาวไปจนถึงครึ่งแรกของปีถัดไป ข้อมูลของระบบคลังข้อมูลด้านการแพทย์และสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุข ณ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาจากข้อมูลที่รวบรวมในเขตสุขภาพทั้ง สิบสาม แห่ง มีการรายงานผู้ป่วยด้วยโรคจากมลพิษทางอากาศ รวมกว่า เก้าจุดสอง ล้านคน สะท้อนให้เห็นถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากปัญหาฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ขณะที่ข้อมูลจากธนาคารโลกระบุว่ามูลค่าความเสียหายทางสุขภาพที่มีผลมาจากฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า คิดเป็นสัดส่วน หกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทำไมเขาย้อนข้อมูลไกลจัง ขณะที่ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ของกรุงเทพและปริมณฑลก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดการสะสมของฝุ่นพิษ รวมทั้งพื้นที่ทางการเกษตรในหลายพื้นที่ยังคงพบเห็นการเผาเศษซากพืชผลทางการเกษตรในช่วงนอกฤดูการเพาะปลูก ทำให้ปัญหาดังกล่าวเรื้อรังมาโดยตลอด ที่ผ่านมาภาคประชาสังคมและนักการเมืองพยายามผลักดันให้เกิดการแก้ปัญหาแบบองค์รวมที่ครอบคลุมการแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางและการกำหนดข้อปฏิบัติและบทลงโทษสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนผ่านร่างกฎหมายสำคัญที่รู้จักกันในชื่อเรียกว่าร่างพรบอากาศสะอาด ล่าสุดคณะรัฐมนตรีลั่นวาจาว่าจะนำร่างพรบบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาดพศ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะฮะยังไม่ระบุ เสนอต่อรัฐสภาหลังจากคณะรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินมีมติอนุมัติหลักการไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ขณะที่พรรคเพื่อไทยเองก็ส่งร่างพรบอากาศสะอาดเพื่อสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานพศ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ประกบอีกร่างผ่านสภาผู้แทนราษฎร ทาง บี บี ซี ก็รวบรวม หก ประเด็นสาระสำคัญของร่างพรบอากาศสะอาดฉบับต่างๆที่กำลังจะเดินทางเข้าสู่การพิจารณาของสภาดังนี้นะฮะ ข้อที่หนึ่ง มีร่างพรบอากาศสะอาดกี่ฉบับคืบหน้าอย่างไร เมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีที่แล้วนะฮะ คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติมีมติปรับลดค่ามาตรฐานฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปี เพื่อให้ใกล้เคียงกับมาตรฐานของ ดับเบิลยู เอช โอ มากขึ้น ก็คือองค์การอนามัยโลกนะฮะ ก็คือกำหนดมาตรฐานให้มันเข้มขึ้น จากค่าเดิมนะครับ เฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย ค่ามาตรฐานไม่เกิน ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ปรับมาเป็น สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และค่าเฉลี่ยรายปีนะฮะ จากเดิม ยี่สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เป็น สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ให้มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา นี่น่าจะเป็นภาพสะท้อนความพยายามในการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศของไทยที่เป็นรูปธรรมได้ โอ้โห คือแค่เปลี่ยนเลขนี่คือแบบเป็นรูปธรรมเลยนะ แต่จริงๆมันมีผลนะครับ เพราะว่ามาตรฐานที่อาจจะเคยเคยปล่อยได้อย่างเงี้ยมันก็ถูกจำกัดให้มันแบบน้อยลงใช่ไหม เอ่อถ้าว่าที่ผ่านมามีความพยายามจากหลายองค์กรทั้งภาคการเมืองและภาคประชาชนในการผลักดันร่างพรบอากาศสะอาดแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จ จนถึงขณะนี้มีร่างกฎหมายอากาศสะอาดอย่างน้อยหกฉบับ ที่มีโอกาสกลายเป็นกฎหมายที่นำมาบังคับใช้จริงในอนาคต แบ่งเป็นร่างกฎหมายสี่ฉบับที่อยู่ในการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีหรือรัฐสภาแล้วได้แก่ อันที่หนึ่งนะครับร่างพรบกำกับดูแลการจัดการอากาศสะอาดเพื่อสุขภาพแบบบูรณาการพศ เอ็กซ์ เอ็กซ์ หรือพรบอากาศสะอาดฉบับประชาชนโดยเครือข่ายอากาศสะอาดประเทศไทย ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของคณะรัฐมนตรี อันที่สองครับร่างพรบอากาศสะอาดเพื่อสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานพศ เอ็กซ์ เอ็กซ์ โดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ กับคณะขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของนายกรัฐมนตรีเนื่องจากเป็นร่างพรบเกี่ยวด้วยการเงิน ร่างที่สามครับผมก็คือร่างพรบอากาศสะอาดเพื่อประชาชนพศ เอ็กซ์ เอ็กซ์ โดยนายอนุทินชาญวีรกูลกับคณะขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของนายกรัฐมนตรีเนื่องจากเป็นร่างพรบเกี่ยวด้วยการเงินเหมือนกันนะครับแล้วก็ร่างที่สี่นะครับพรบบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาดพศ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ของสำนักงานขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติและการสร้างความสามัคคีปรองดองสำนักงานปยป โดยร่างดังกล่าวนี้คณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติหลักการเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาและกำลังอยู่ระหว่างการบรรจุเป็นญัตติเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาต่อไป ส่วนอีกสองฉบับนะครับเพิ่งจะมีความพยายามที่จะยื่นเข้าสู่รัฐสภาในสัปดาห์นี้ได้แก่ร่างพรบฝุ่นพิษและการก่อมลพิษข้ามพรมแดนพศ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ของพรรคก้าวไกล โดยมีการยื่นร่างดังกล่าวต่อสภาผู้แทนราษฎรแล้วเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา และอีกฉบับคือร่างพรบส่งเสริมและรักษาอากาศสะอาดเพื่อสุขภาพพศ เอ็กซ์ เอ็กซ์ โดยนางสาววทัญญาบุญนาคสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ได้ยื่นร่างกฎหมายดังกล่าวต่อนายร่มธรรมขำนุรักษ์สสประชาธิปัตย์เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมโดยสสพรรคประชาธิปัตย์ระบุว่าจะเร่งนำเรื่องเรียนต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาเข้าในวาระการประชุมสภาต่อไป ประเด็นที่สองครับกลไกในการดำเนินการ หากพิจารณาเฉพาะร่างกฎหมายสี่ฉบับที่อยู่ในระหว่างขั้นตอนการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีหรือรัฐสภาในขณะนี้ได้แก่ร่างเครือข่ายอากาศสะอาดร่างของพรรคเพื่อไทยร่างของพรรคภูมิใจไทยและร่างของปยปนะครับจะพบว่าในส่วนกลไกผ่านการตั้งคณะกรรมการมีความคล้ายคลึงกันนั่นคือมีคณะกรรมการขับเคลื่อนสามคณะแต่จะแตกต่างกันในรายละเอียด อย่างเช่นร่างพรบของเครือข่ายอากาศสะอาดมีคณะกรรมการสามชุดประกอบไปด้วยคณะกรรมการร่วมนโยบายอากาศสะอาดเพื่อสุขภาพคณะกรรมการกำกับและการจัดการอากาศสะอาดเพื่อสุขภาพและคณะกรรมการบริหารเครื่องมือบริหารและมาตรการทางเศรษฐศาสตร์เพื่ออากาศสะอาด สำหรับร่างกฎหมายฉบับพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทย มีการแบ่งคณะออกตามระดับคือคณะกรรมการระดับชาติที่เป็นผู้กำหนดแนวทางกำหนดนโยบายภาพใหญ่ คณะกรรมการระดับจังหวัดและกลุ่มจังหวัดและคณะกรรมการมลพิษทางอากาศที่จะทำหน้าที่กำหนดประเภทและลักษณะของมลพิษจากแหล่งมลพิษและมาตรการต่างๆส่วนร่างพรบอากาศสะอาดของปยป มีรายละเอียดเพิ่มเติมในส่วนของกลไกที่เป็นคณะกรรมการสามระดับดังนี้ คณะแรกนะครับก็คือคณะกรรมการนโยบายอากาศสะอาด ภายใต้ร่างพรบฉบับนี้กำหนดให้มีการจัดตั้งคณะกรรมการนโยบายอากาศสะอาดขึ้นโดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการและรองนายกรัฐมนตรีที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายเป็นรองประธาน ส่วนกรรมการคนอื่นๆมีทั้งที่เป็นโดยตำแหน่งเช่นรัฐมนตรีว่าการทุกกระทรวงรวมทั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ และผู้อำนวยการสำนักงานงบประมาณ ส่วนคณะกรรมการอื่นๆมาจากสัดส่วนผู้ทรงคุณวุฒิไม่เกินสี่คนผู้แทนภาคประชาชนไม่เกินสองคนและผู้แทนภาคเอกชนไม่เกินสองคนจากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย นอกจากนี้ยังกำหนดให้ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นกรรมการและเลขานุการและให้อธิบดีกรมควบคุมมลพิษเป็นผู้ช่วยเลขานุการ หน้าที่หลักๆของคณะกรรมการนี้ประกอบไปด้วยการกำหนดนโยบายและแผนแม่บทการบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาดที่ปลอดภัยของประชาชน ประเมินผลการปฏิบัติงานกำหนดกรอบการทำงานและพัฒนาระบบการจัดการประสานกับหน่วยงานต่างๆและให้คำแนะนำต่อนายกรัฐมนตรีและหน่วยงานต่างๆเป็นต้น คณะถัดไปนะครับก็คือคณะกรรมการบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาด คณะกรรมการชุดนี้จะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานมีหน้าที่และอำนาจที่สำคัญเช่น กำหนดมาตรฐานคุณภาพอากาศสะอาดและดัชนีคุณภาพอากาศกำหนดมาตรฐานควบคุมและระบายหรือปล่อยทิ้งอากาศเสียจากแหล่งกำเนิดมลพิษทางอากาศ นอกจากนี้ยังให้คำแนะนำหรือให้ความเห็นแก่คณะกรรมการนโยบายอากาศสะอาดหรือเสนอแนะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการในการประเมินต้นทุนความเสียหายผลกระทบด้านต่างๆที่เกิดขึ้นจากมลพิษในอากาศเป็นต้น คณะสุดท้ายนะครับก็คือคณะกรรมการอากาศสะอาดจังหวัดและพื้นที่เฉพาะ คณะกรรมการชุดนี้มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานกรรมการ และมีหน้าที่และอำนาจที่สำคัญเช่นจัดทำและดำเนินการตามแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาภาวะมลพิษทางอากาศในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบเป็นต้น ประเด็นที่สามครับจุดเด่นที่น่าสนใจของแต่ละร่าง สำหรับร่างพรบของเครือข่ายอากาศสะอาดมีจุดเด่นสำคัญคือ การให้มีเครื่องมือและมาตรการทางเศรษฐศาสตร์เพื่ออากาศสะอาดได้แก่ภาษีเพื่ออากาศสะอาดเงินบำรุงกองทุนอากาศสะอาดเพื่อสุขภาพจากเงินค่าปรับ ค่าธรรมเนียมการจัดการหมอกควันพิษ ระบบฝากไว้ได้คืนการกำหนดสิทธิและการโอนสิทธิ์ในการปล่อยหมอกควันพิษ การประกันความเสียหาย ร่างพรบของพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยมีจุดเด่นที่คล้ายคลึงกันคือการเน้นพัฒนาระบบฐานข้อมูลแผนที่ทางภูมิศาสตร์ทำรายงานประจำปีและโครงการจัดทำระบบข้อมูลแบบดิจิทัลของแหล่งมลพิษต่างๆและจัดให้มีเจ้าพนักงานเพื่ออากาศสะอาดมีอำนาจออกคำสั่งให้เจ้าของแหล่งมลพิษทางอากาศจัดส่งข้อมูลการปล่อยมลพิษทางอากาศให้กับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โอ้อันนี้ดีนะครับผมชอบอะไรที่มีการเก็บข้อมูลเนี่ยผมชอบหมดเลยนะครับ <laughs> ส่วนจุดเด่นของร่างพรบของสำนักงานปยป มีเนื้อหาคล้ายคลึงกับร่างของพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยในส่วนของการจัดให้มีเจ้าหน้าที่พนักงานเพื่ออากาศสะอาด แต่มีอีกส่วนหนึ่งที่คล้ายคลึงกับร่างพรบของเครือข่ายอากาศสะอาดคือการใช้มาตรการทางเศรษฐศาสตร์จูงใจลดการเกิดหมอกควันและกำหนดให้เจ้าของหรือผู้ครอบครองแหล่งกำเนิดมลพิษในอากาศนอกราชอาณาจักรไทยต้องรับผิดชอบค่าเสียหายแต่ไม่มีเรื่องกองทุนอากาศสะอาดเพื่อสุขภาพเหมือนกับร่างของเครือข่ายอากาศสะอาด ประเด็นที่สี่ครับเจ้าของแหล่งกำเนิดมลพิษนอกประเทศต้องรับผิดชอบ ประเด็นที่เป็นข้อถกเถียงในหลายปีที่ผ่านมาคือปัญหามลพิษทางอากาศที่มีต้นกำเนิดนอกราชอาณาจักร ที่น่าสนใจคือร่างพรบอากาศสะอาดทั้งสี่ร่างมีเนื้อหาครอบคลุมถึงแหล่งที่มาและเจ้าของผู้ครอบครองแหล่งกำเนิดมลพิษในอากาศนอกราชอาณาจักรไทย ที่ก่อให้เกิดหรือมีส่วนก่อให้เกิดภาวะมลพิษในอากาศแพร่กระจายเข้ามาในไทย จนก่อให้เกิดความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมหรือสุขภาพอนามัยของประชาชนในราชอาณาจักรไทยต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าสินไหมทดแทนหรือค่าเสียหายนั้นๆ อย่างเช่นร่างพรบอากาศสะอาดของปยป ในมาตรา ห้าสิบเจ็ด ได้กำหนดให้ผู้ใช้หรือผู้สนับสนุนในการกระทำความผิดกับเจ้าของหรือผู้ครอบครองตามมาตรา ห้าสิบห้า จะต้องร่วมรับผิดชอบด้วยหากพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดและถือว่าเป็นการกระทำผิดในราชอาณาจักร ยกตัวอย่างครับก็คือถ้า ซี พี ไปจ้างคนนอกประเทศนะครับ ปลูก พืชผลทางการเกษตรแล้วเขามีการเผาแล้วขุดฝุ่นควันมันลอยข้ามประเทศมาเนี่ย ซี พี ก็ต้องรับผิดชอบนะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ขณะที่ร่างพรบของเครือข่ายอากาศสะอาดมีเนื้อหาระบุถึงการกำหนดอายุความของการดำเนินการฟ้องร้องดำเนินคดีต่อผู้กระทำความผิด ที่ทำให้เกิดหมอกควันพิษข้ามแดนเข้ามาในไทยมีอายุความสิบปีเป็นต้น ประเด็นที่ห้านะครับกำหนดความรับผิดชอบทางแพ่งและบทลงโทษเป็นอย่างไร โดยภาพรวมของร่างกฎหมายทั้งสี่ฉบับกำหนดให้ผู้ที่กระทำให้เกิดภาวะมลพิษทางอากาศโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายจะต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายและซ่อมแซมหรือฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมให้กลับคืนสภาพเดิมเว้นแต่กรณีสุดวิสัยแต่ในรายละเอียดยังมีความแตกต่างกัน ร่างกฎหมายของเครือข่ายอากาศสะอาดกำหนดโทษปรับเท่านั้นโดยให้นำค่าปรับเข้ากองทุนอากาศสะอาดโดยไม่ต้องส่งเป็นรายได้แผ่นดินแต่ให้นำไปใช้สำหรับเรื่องสิ่งแวดล้อมเท่านั้นและยังมีการกำหนดให้ต้องรับผิดชอบต่อค่าเสียหายที่เกิดขึ้นด้วย ร่างกฎหมายของพรรคเพื่อไทยกำหนดให้มีบทลงโทษสำหรับผู้ที่ขัดขวางหรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง ให้ต้องโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับค่าเสียหายตั้งแต่ หนึ่งแสน ถึง ห้าแสน บาทและถูกปรับในอัตราก้าวหน้า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ กรณีผิดซ้ำหนึ่งปี ร่างกฎหมายของพรรคภูมิใจไทยได้กำหนดบทลงโทษไว้ว่าหากผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง โทษจำคุก สามถึงหก เดือนหรือปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนร่างกฎหมายของปยป.ได้กำหนดอัตราโทษและค่าปรับตามลักษณะการกระทำผิดและฝ่าฝืนโดยมีโทษจำคุกตั้งแต่ระยะเวลาไม่เกินหนึ่งปีถึงไม่เกินห้าปีส่วนอัตราการชดใช้เป็นเงินตั้งแต่ ห้าพัน ถึง ห้าสิบ ล้านบาท สำหรับกรณีที่มีอัตราโทษสูงสุดถูกกำหนดไว้ในมาตรา แปดสิบเจ็ด ที่ระบุว่าเจ้าของหรือผู้ครอบครองแหล่งกำเนิดมลพิษใดฝ่าฝืนมาตรา ห้าสิบห้า มีความผิดทางพินัยต้องชำระค่าปรับเป็นพินัยไม่เกิน สอง ล้านบาทและชำระค่าปรับเป็นพินัยอีก ไม่เกินวันละ หนึ่ง ล้านบาทโดยให้โทษปรับเป็นพินัยอย่างสูงรวมกันไม่เกิน ห้าสิบ ล้านบาท พินัยนี่มันคืออะไรครับ ใครรู้คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ เอ่อ ประเด็นสุดท้ายนะครับประเด็นที่หกก็คือเพื่อไทยหาเสียงนโยบายแก้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไว้อย่างไรอ่าอันนี้เป็นการ challenge รัฐบาลนะ จริงๆผมเคยทำเอ่ออะไรนะอ่านนโยบายใช่ไหมเจาะนโยบายพรรคเพื่อไทยไว้แล้วนะครับตอนหาเสียงก็เราย้อนกลับไปฟังได้นะครับ ย้อนกลับไปในช่วงการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งการแก้ไขปัญหาฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ถือเป็นหนึ่งในนโยบายหลักของพรรคเพื่อไทยซึ่งพรรคเพื่อไทยบอกว่าจะร่วมมือกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องและวางโครงสร้างต่างๆรวมทั้งเน้นการเจรจาระหว่างประเทศเพื่อตัดปัญหาที่ต้นตอ โดยพรรคเพื่อไทยวาง สิบเจ็ด แนวทางปฏิบัติไว้เป็น สาม ระยะประกอบไปด้วยแผนระยะสั้น เน้นในเรื่องการเตือนภัยเมื่อเกิดปัญหา มาตรการรับมือเช่นการแจกหน้ากากสั่งหยุดโรงเรียนเมื่อค่าฝุ่นอยู่ในระดับอันตรายและมีแผนการดับไฟป่าตลอดปีเป็นต้น แผนระยะกลางนะครับ ให้ความสำคัญในการออกกฎหมายควบคุมการก่อสร้างที่เป็นส่วนหนึ่งในการเกิดมลพิษทางอากาศ ออกมาตรการด้านภาษีเพื่อสร้างแรงจูงใจให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมาใช้รถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าหรือพลังงานสะอาดรวมทั้งสำหรับผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ให้แก้ไข ปัญหาการเผาพื้นที่เกษตรมาเป็นการปล่อยน้ำชลประทาน หาเข้าในพื้นที่นาหลังเก็บเกี่ยวและประสานงานกับโรงน้ำตาลให้ลงทุนตัดอ้อยไถกลบแทนการเผา เอออันนี้ผมอ่านแล้วงงๆนะครับเออแก้ไขปัญหาการเผาพื้นที่เกษตรโดยการปล่อยน้ำชลประทาน ไปในพื้นที่ นาเนี่ยนะหลังเก็บเกี่ยว ไม่เข้าใจนะครับคือปกติเขาเผาเพราะว่าเขาอยากจะกำจัด พวกวัชพืชหรือแบบพวกซากทางการเกษตรที่ไม่ใช้แล้วพวกใบไม้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออเอาผลไปแล้วอ่ะแล้วก็มีลำต้นมีอะไรก็เผาทิ้งไปเลยอย่างเงี้ยจะได้แบบกลุยเคลียร์ที่จะได้ปลูกใหม่ใช่ไหม แล้วการเอาน้ำมาเข้าพื้นที่นี่มันช่วยยังไงนะครับไม่แน่ใจ นะครับส่วนเรื่องเอ่อเรื่องน้ำตาลนี่ผมว่ามีประเด็นเหมือนกันนะส่วนใหญ่เนี่ยก็ปลูกน้ำตาลปลูกอ้อยกันนั่นแหละฮะแล้วก็ เผากันนะครับเคลียร์ที่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าถ้าเกิดว่าประสานงานกับพวกโรงน้ำตาลใหญ่ๆที่เขาแบบมีทำคอนแทคทำสัญญากับ ผู้ผู้ปลูกชาวสวนนะรายย่อยอย่างเงี้ยให้แบบเลิกเผาอะแล้วก็มาเห็นเขาบอกว่าเนี่ย ไถกลบแทนการเผาผมไม่แน่ใจว่าการไถกลบเนี่ยมันมันเป็นทางออกที่ดีไหมนะหรือว่าเราควรเอาวัสดุตรงนั้นอะไปทำประโยชน์อย่างอื่นไม่ดีกว่าหรือเปล่าไม่ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่มันเข้าใจแหละมันคงยากนะครับมันมีเรื่องโลจิสติกอะไรด้วยก็ ก็ก็ก็ยากอยู่นะครับแต่ก็ต้องเข้ามาแก้ปัญหานะ สำหรับแผนระยะยาวประกาศใช้พรบอากาศสะอาดเพื่อสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานออกแบบผังเมืองใหม่เพื่อลดการจราจรอืมอันนี้คิดไกลไปหรือเปล่าสี่ปีมันทำได้หรือเปล่านะ <laughs> และการประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อหยุด ฝุ่นข้ามพรมแดนและการจัดตั้งคณะกรรมการครบทุกกระทรวงเพื่อจัดการเรื่องฝุ่น อ่าบทความก็จบลงแล้วนะครับ อืมช่วงบนช่วงแรกนี่ข้อมูลเยอะนะผมเข้าใจร่างมันมีรายละเอียดแหละแต่ละร่างมันก็มีความเจาะจงที่แตกต่างกันมีกลไกการแก้ปัญหาเรื่องฝุ่นที่แตกต่างกันคนละมุมนะครับทั้งหมดมันก็รวมกันช่วยกันแก้นั่นแหละแต่ก็มันคงเป็นเรื่องยากนะครับสำหรับการแก้ปัญหาเรื่องฝุ่นมันเกี่ยวข้องกับหลายหลายภาคส่วนจริงๆแล้วก็ขอวิเคราะห์ตรงแผนระยะยาวนิดนึงนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการออกแบบผังเมืองเนี่ยมันก็คือผังเมืองมันมีแล้วเนาะ แล้วก็มีพวกแบบสิ่งปลูกสร้างโรงงานอะไรเงี้ยมันคงไม่ย้ายไปไหนครับมันก็คงอยู่นั่นแหละ สิ่งที่ผมคิดว่าจะมีโอกาสเป็นไปได้ก็คือการเปลี่ยนเส้นทางจราจรอย่างที่เขาบอกครับ แต่เดิมเนี่ยอาจจะมีการยอมให้รถที่แบบ รถใหญ่ๆอ่ะที่แบบปล่อยควันเยอะๆเข้ามาในเขตเมืองในบางเวลา เอออันนั้นน่ะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจราจรนะการบริหารการจราจรอ่ะคือมันรถติดใช่ไหมก็มีการแบบรถใหญ่วิ่งได้ตอนกลางคืนเท่านั้นอะไรเงี้ยห้ามวิ่งตอนตอนที่แบบเป็น rush hour เพราะว่ามันรถมันยิ่งติดไงแต่นั่นคือปัญหาเรื่องจราจรใช่ไหมแต่อันนี้คือเรื่องฝุ่น ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถแก้ได้ไหมนะเพราะว่ารถมันวิ่งอ่ะมันก็เกิดอยู่ดีอาจจะไปดูเรื่องการควบคุมคุณภาพของรถ ดีกว่าไหม การผลักดันให้ไปใช้รถ อี วี ทั้งหมดเลยคือแบบรถขนของก็ใช้ อี วี ไปเลยอย่างเงี้ยก็ผมว่าแก้ได้มากกว่ามั้งนะครับมากกว่าการจัดการจราจร ซึ่งคือมันอาจจะแก้ไม่ตรงจุดขนาดนั้นนะความเห็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็เรื่องเอ่อ การจัดตั้งคณะกรรมการครบทุกกระทรวงเพื่อจัดการเรื่องฝุ่นอันนี้ผมเห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันต้องบูรณาการกันนะโดยเฉพาะเรื่องข้อมูลเนี่ยต้องแชร์กันนะครับ มันมีข้อมูลมันก็ทำอะไรได้ได้หลากหลายครับไม่มีข้อมูลมันก็ทำอะไรไม่ได้นะไม่กล้าตัดสินใจเพราะฉะนั้น step แรกนะครับเก็บข้อมูลก่อน ทุกภาคส่วนโดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมเนี่ยกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับมีข้อมูลของเอ่อบริษัทต่างๆเนี่ยที่เขามีการขนของมีอะไรเงี้ยต้องเก็บให้หมดนะครับ ไม่งั้นมันทำไม่ได้นะจะได้จับถูกด้วยว่าใครปล่อยมลพิษเยอะจะได้เก็บตังค์ถูกคนไงไม่งั้นตอนนี้มันได้แต่เดาใช่ไหมว่าเออน่าจะเป็นภาคส่วนเกษตรแหละ หรือแบบภาคส่วนขนส่งแหละหรือภาคก่อสร้างอ่ะโอ้โหสร้างตึกฝุ่นเยอะเนี่ยเราไม่รู้เลยเพราะเราไม่มีข้อมูลถูกไหมเพราะฉะนั้น step แรกเก็บข้อมูลก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะรู้ว่าต้องทำอะไรต่อเนาะ โอเควันนี้โอ้ยาวกว่าปกตินิดนึงนะครับยังไงก็สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขออวยพรอีกครั้งให้ปีที่ผ่านมาเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ก็ปล่อยมันผ่านไปนะครับปีใหม่เรามาเริ่มกันใหม่ ใครชอบทำ New Year Resolution นะครับเอออยากจะลดน้ำหนักอยากจะออกกำลังกายให้มากขึ้นอะไรเงี้ยก็เขียนเขียนไว้นะครับนึกๆไว้ก็ได้ไม่ต้องเขียนก็ได้แล้วก็หวังว่า สิ่งที่อยากจะทำก็จะได้ทำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับเราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะฮะอาทิตย์ละหนึ่งตอนนะฮะ ก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ ก็ดีใจมากเลยที่ได้อยู่เป็นผู้ชมผู้ฟังกันหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับก็หวังว่าจะมีปีต่อๆไปเรื่อยๆนะฮะก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ เพราะสิ่งแวดล้อมอยู่รอบๆตัวเรา ขอบคุณสำหรับการติดตามหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ Envi Topics เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณ